เรียกได้ว่ายังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูชานะครับที่ยังคงมีประเด็นให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของฝั่งไทยเรานะครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งในส่วนของการรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พบว่าครม.ได้มีมติให้นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเบอร์1นะครับส่วนทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับได้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเบอร์ 2 โดยจะมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ในการเป็นประธานกรรมการในคกก.นะครับหรือว่าองค์กรใดๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ 9-0 นะครับรับคำร้องของสวยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนนะครับแล้วก็มีมติ 7-2 สั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของทางฝั่งกัมพูชาก็ได้มีการรายงานนะครับว่าทางด้านของสมเด็จฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับได้มีการออกมาประกาศมาตรการโดยได้ระบุนะครับว่าห้ามซื้อสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทยโดยเด็ดขาดโดยบอกนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้นฝ่ายไทยจะข่มขู่กัมพูชาว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภคมาโดยตลอดดังนั้นกัมพูชาจะต้องระมัดระวังสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าซื้อไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก็ก๊าซจากไทยโดยเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อเกิดวิกฤตพวกเขาจะระงับการขายสินค้าเหล่านี้ให้พวกเรา พวกเขาบอกว่าพวกเราจะตายถ้าพวกเขาไม่ส่งออกมาให้และนอกจากนี้นะครับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนก็ยังได้มีการออกมาประกาศกร้าวอีกด้วยนะครับว่าแม้ว่าพวกเราจะไม่มีกินก็อย่าไปพึ่งพวกเขาเราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกัมพูชายังต้องมีความสัมพันธ์อันดีและก็มีมิตรภาพกับประเทศไทยเมื่อใดก็ตามที่ปัญหาชายแดนได้รับการแก้ไขและสถานการณ์กลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติการเจรจากับไทยจะเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งซึ่งล่าสุดนี้นะครับในงาน 55 ปี NATION ผ่าทางตันประเทศไทย Chapter 1 นะครับทางด้านของนายทักษิณชินวัตรครับอดีตนายกรัฐมนตรีรวมถึงเป็นพ่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็ได้มีการออกมาพูดถึงปมแตกหักระหว่างไทยและก็กัมพูชานะครับโดยทางด้านของผู้ดำเนินรายการนะครับได้ถามคุณทักษิณว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนปัจจุบันที่คลิปถูกปล่อยออกมาแล้วก็เป็นกับดักให้ท่านนายกแพทองธารต้องพักการทำหน้าที่ท่านเคยคุยกับฮุนเซนบ้างไหมซึ่งทางด้านของคุณทักษิณนะครับได้ตอบว่าไม่รู้ว่าจะคุยทำไมผมส่งข้อความไปอันเดียวบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ทำอย่างนี้มันเสียหายทั้งยูแล้วก็ไอนะแค่นี้แหละไม่ตอบอะไรอีกเลยก่อนที่หลังจากนั้นนะครับทางด้านของผู้ดำเนินรายการจะถามคุณทักษิณต่อนะครับว่าท่านประเมินไว้ว่าผลจากคลิปวันนั้นจะนำมาสู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานแล้วก็เกิดปัญหาด้านชายแดนในปัจจุบันจนกลายเป็นภัยคุกคามในตอนนี้มันจะบานปลายท่านประเมินเอาไว้อย่างไรซึ่งทางด้านของคุณทักษิณได้ตอบนะครับว่าผมไม่ได้เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้มันจะบานปลายจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมโทรไปโวยวายกับเขาเขาก็ถามกลับมาว่าจะให้เขาทำยังไง ผมก็เลยบอกว่าก็ต้องถอนกำลัง เขาก็บอกว่าเขาจะอนุญาตให้ทหารที่ชายแดนพูดคุยกับทหารฝั่งไทย แล้วก็จะนำไปสู่ JBC และวันอาทิตย์นั้นเขาก็ถอนทหารออกมา แต่บังเอิญว่าทหารเขามีโปรแกรมของเขาไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่าขั้นตอนต่อไปก็คือจะปิดด่าน พอเขาถอนทหารวันอาทิตย์ วันจันทร์มันก็เลย automatic ก็คือปิดด่าน ก็เลยกลายมาเป็นว่าโกรธเราที่เขาถอนทหารแล้วเรามาปิดด่าน ไม่รักษาสัญญา แล้วอุ๊งอิ๊งเขาก็โพสต์ข้อความว่าวิธีทำอย่างนี้มันไม่ professional ก็คือพูดก่อนที่จะปล่อยเทปออกมา ก็เลยกลายเป็นว่าโกรธ2อย่างก็คือโกรธเรื่องที่ว่าไม่ professional แล้วก็เรื่องที่ปิดด่านจำไว้นะว่าวันนี้เรากับกัมพูชาไม่ได้อยู่ในสถานะประกาศสงครามต่อกันนะตามกฎหมายมันเป็นแค่ความขัดแย้งชายแดน ปัญหายังไม่ลุกลามบานปลายขนาดนั้น ยังไม่ได้ประกาศสงครามกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันยังสามารถพูดคุยเจรจาแบบสันติได้อยู่ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีการถามคุณทักษิณอีกด้วยนะครับว่า หลังจากที่ออกหมายจับนายก๊กอานวุฒิสมาชิกกัมพูชาแล้วก็เป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซน รวมถึงเป็นเจ้าของอาณาจักรคาสิโนชื่อดังในกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนก็เลยออกมาโพสต์ว่าประเทศไทยทำหินใส่ตัวเอง คนที่สนิทกับสมเด็จฮุนเซนมากเป็นทักษิณชินวัตร ซึ่งทางด้านของคุณทักษิณนะครับได้ตอบว่าสนิทกับฮุนเซนมาก และผมก็ไม่เคยคิดถึงว่าคนสนิทขนาดนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาของประเทศ ผมถือเรื่องประเทศเป็นหลัก ซึ่งคำถามที่ว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม ก็สงสัยว่าต่างคนต่างลืมชื่อกันไปแล้วหรือยังก่อนที่ท้ายที่สุดนะครับทางด้านของผู้ดำเนินรายการจะถามคุณทักษิณนะครับว่าวันนั้นถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเป็นพี่น้องกันมา 33 ปีที่ทำให้ขาดกันขนาดนี้ เป็นเพราะว่าไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องเศรษฐกิจที่เป็นตัวหลัก เพราะว่าเขาเคยมีรายงานของ UN มา ตัวนี้เหรอที่เป็นปัญหาแตกหักกัน ซึ่งทางด้านของคุณทักษิณนะครับก็ได้ตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าถ้าจะโกรธก็น่าจะโกรธเรื่องนี้แหละ ผมไม่เคยทำอะไรให้เขาโกรธเลยนะ ไม่มีเลย ผมเนี่ยให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติผม ผมก็ให้เกียรติเขาตลอด เขาเรียกผมเป็นแบบพี่ชาย ก็คบกันมาแบบนี้ ก็คือผมคิดไม่ถึงจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเอาประสาทส่วนไหนคิดได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ส่วนเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าทักษิณไม่ได้ป่วยจริงๆ เรื่องนี้อยากจะพูดอะไรก็พูดไป ผมไม่มีปัญหาเลย
แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ย
ถือว่าหนักไหมทำหนักไหมหนักเกินไปไหมสำหรับคนที่รู้จักกันมา32 33 ปีนะ ถือว่า33 ปีนับตั้งแต่ไปลงทุนที่กัมพูชา
นี่ ผมเอางี้นะผมถึงกับช็อกเลยนะ ถึงความรู้สึกช็อกความ
ช็อก
ช็อก
รู้สึกเลยว่า
เดี๋ยว
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่านผู้ชมถ้าแบบโฟกัสใกล้ผมจะรู้เลยมีน้ำตา นี่ถ้าแบบนี่ผมนั่งสัมผัสได้เลยพูดคำนี้
เนี่ย
ช็อกเรื่องที่ฮุนเซนออกมาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เพราะ
ช็อกที่ฮุนเซน ปฏิบัติ
ไม่เคยคิด
เอางี้ดีกว่า
การนั้นและกับลูกตัวเองด้วย
ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาจะเล่าให้ฟัง
นี่ขึ้นภาพมาเลยเนี่ยสนิทกันมาก
นี่ วันลูกเนี่ยก็จะโทรคุยกับผมตลอด
นะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสบูด จะไปพบกับหวด
อ๋องวดที่คนแปล
ว่าที่ คนแปล
หวดเขาจะต่อสายให้คุยกับ
พี่หวด
ฮุนเซน
แสดงฮุนเซนต้องการที่จะมา
เดี๋ยว พูดกับ
พูด
อิง
ไม่ใช่ทางเราอยากพูดทางนู้นต้องการพูด
เขาอยากมาพูด
โอเคครับ
ทีนี้ก็เขาเนี่ยอิงก็เลย นายกก็เลยชวนรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้น
ครับ
รัฐมนตรีมาลิศรัฐมนตรีต่างประเทศ
อ่า
ครับ
แล้วก็หมอพรหมินทร์เลขานายก ไป3คนไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพื่อจะคุย
อยู่ในที่
ไม่ได้ไปคนเดียว
พร้อมๆกัน อ่า
ไป 3คนอยู่ด้วยกันเพื่อรอว่าจะพูด
เพื่อ รอรับสาย
รอที่จะคุยกับฮุนเซนฝั่งโน้น
ใช่
โดยมี
แล้ว
หวดอยู่ฝั่งนี้
หวดอยู่ฝั่งนี้
อ่า
รอ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เขาหลับ
บอกอ้างว่าหลับ
เขาถ่ายรูปมาให้ด้วย
ถ่ายรูปถ้าหลับให้ดูด้วย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อก็บอกไงข่าวอ่ะ
อ๋อ
ข่าวบอกว่า
เสร็จแล้วเนี่ย
3 ชั่วโมง
พอสัก ไม่เกือบ3ชั่วโมง
ครับ
ก็2ชั่วโมงกว่าโทรมาบอกผมว่ากลับไปลูกไม่ต้องไปรอหรอก
อ่า
ผมก็ลูกก็สัก2ชั่วโมงกว่าๆก็กลับ พอกลับไปแล้วนะก็คณะที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายกันไป
ก็กลับ
กลับ
อ่า
มันโทรเข้ามือถือส่วนตัว
โอ้
อ๋อ
เพราะมันรู้เบอร์
แสดงว่าเขารู้ว่านายกอิงกลับแล้วออกแล้ว
สงสัยจะระหว่าง2ชั่วโมงไม่ได้หลับหรอกเตรียมอัดเทป
อ๋อ
อ๋อแต่ต้อง
อ๋อ
และ
มีคนบอก
ต้องมีคนบอกเขา
ต้องมีคนบอก
ว่าออกแล้ว
ฮุนเซน
ว่า คงน่าจะรู้ว่า
โทษทีครับ
เรามีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ด้วย
ต่างประเทศอยู่
เขาต้องมีรู้
อ่า
ว่าอย่าโทรตอนนี้ถ้าโทรตอนนี้มีแบบเหมือนกับเหมือนโปรโตคอล
รอจังหวะว่า
และเสร็จแล้วเนี่ย
ให้นายกอิงอยู่คนเดียว
โทรเข้ากิ้งเข้าส่วนตัวเลย
อ๋อ
โอ้นี่
แสดงว่าคนแปล
เทคนิค
นี่
ไปบอกว่า
เล่ห์เหลี่ยม
คนแปลไปบอกว่าคนแปลไปบอกก็ว่า
เยอะนะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่มัน ก็น่าเจ็บใจว่าทำได้ยังไงเนี่ย
เพราะนั้น ตอน บอกว่าหลับไปเกือบ3 ชั่วโมง และพอนายกอิงออกแล้วก็อยู่คนเดียวเลยโทรเข้ามา
ใช่
โอ้รู้จังหวะเลยนะ
นายกอิงก็ต้องรับ
ต้องรับสิ
ไม่มีคนอื่นไม่มีท่านเลขาไม่มีหมอไม่มีใครแล้ว
ทีมนั้นก็ไม่อยู่กลับไปแล้วแยกย้ายกันแล้วไง
ความมั่นคงไม่มีใครอยู่
เรา เดิมทีเราตั้งใจจะ
อ๋อ
ไปคุยกันแบบ ให้มันมีข้อมูลมีอะไรที่คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อเป็นโปรโตคอล
อ่า
เป็น
ชัดเจนอ๋อจังหวะ
แล้วตอนหลังเนี่ยนอกจากเอาคลิปนั้นแล้วเนี่ยฮุนเซนก็มาโจมตีท่านเยอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรในเมื่อความสัมพันธ์มันจบก็จบไป
จบเลย
ไม่มี
ตั้งแต่เกิดเหตุ
คือ
ครับ
ผมพยายามสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่จะถามว่าคนที่แบบรู้จักกันทำไมมัน
วิเคราะห์ยังไงวิเคราะห์ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
ท่านวิเคราะห์ยังไง
ฮะ
ว่าทำไมฮุนเซนทำอย่างนี้
คงไปเหยียบตาปลาอะไรเข้าไปสักอย่าง
อะไร
เอางี้ผมจะได้ฟังผมจำวันที่ไม่ได้ วันที่ เขาถอนกำลังเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม
อ่า
วันอาทิตย์ครับ
คืนวันศุกร์ผมดูเนชั่น
ครับ
เนชั่นนี่แหละ
บอกว่ามีการเคลื่อนกำลัง 12,000 คนไปที่ชายแดน
อ่า
ครับของเขมร
ผม ของเขมร
ครับ
ครับ
ผมโกรธมาก ผมโทรไป หวด เฮ้ยบอกเจ้านายวันนี้กูไม่อยากพูดเองพูดเองเดี๋ยวเกิดอารมณ์คุมไม่อยู่เว้ย
อืม
ไปบอกเลยนะ ว่าตกลงลูกเราเนี่ยเป็นผู้นำทั้งสองประเทศเราจะทำสงครามกันใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อนี่โทรไปหางวด
บอกให้หวดบอกเดี๋ยวนั้นเลยว่าเป็นคำพูดผมให้ไปบอกเลย
อ่า
ไม่โทรตรงไม่โทรตรง
โทรตรงกลัวคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยมันจะไป
กลัวกลัว
แรงไป
กลัวกลัวฮุนเซนอัดเทปอีกนะ
อ่า
ตอนที่ท่านเป็นนายกก็มีปัญหาทีหนึ่งปี 46
ก็เริ่มโปเชียงตงจำได้ไหมปี
ปี 46
46ต้นปี46
ที่เผาสถานทูต แต่นิยมตก
อ่า
เหมือนกันเนี่ย
อ่า
ทำคนสนิทกันมันไม่ควรทำขนาดนี้ไม่ควรแบบ record บันทึกเสียงแล้วก็ปล่อยเล่นขนาดนี้
อันนั้นเขาทำ
แสดงว่ามันต้องมีเรื่องอื่น
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ทำลายเรานะทำลายตัวเองด้วย
อ่า
ครับเพราะตอนนี้
เพราะว่าความน่าเชื่อถือไม่มีแล้ว
นาย โดนด่าเละ
เดี๋ยววันนี้ไม่มีใครคบแล้ว
ไม่มีอะไรครบ
ครับ
ไม่มีใครเข้าไปขอพูดด้วยแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะเพราะ
พูดด้วยไม่รู้มันอัดให้หรือเปล่า
ท่านอดีตนายกนี่ไปพูดเรื่อง call center หรือเปล่า เขาเลยมีปัญหาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ก็ เนี่ย คือ จำได้ไหมตอนผมหาเสียงปราศัยหาเสียงช่วงนายกอบจ
อ่า
ครับ
ผมบอกว่าไอ้ตึก25ชั้นนี่แหละ
อ่า
อ่า
เป็นที่ซ่องสุมคอลเซ็นเตอร์
อ๋อที่ไปตอนไปเชียงใหม่
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ให้ตำรวจไปสืบ
อืม
ตำรวจเนี่ยส่งคนไปสืบจนได้หลักฐานมาหมดว่ามันเอาคนไทยไปกักไว้อย่างไร
อ๋อ
ครับ
อืม
ไปทำคอลเซ็นเตอร์ กลายเป็นว่าเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจเขมรเนี่ย หลอกลวงเงินคนไทยไป
ตอนนั้นพูดตอนปลายปี
อืม ตอน
ปลายปี 67ไง
67
ปลายปี 67
แล้วนี่ล่าสุดเมื่อวันสองวันเนี่ยเพิ่ง
ออกหมายจับ
เอาไหมจับ
ก๊กอาน
กกอาน
คนสนิทของท่านฮุนเซน
ใช่ครับ
ข้อมูลคือเท็จจริงแบบนั้นเลยนะ
นี่ วันนี้เนี่ย เรา รู้เยอะเลย
ครับ
ว่ามันโยงใยพวกคอลเซ็นเตอร์เอ่ย
อืม
การฟอกเงินบริษัทฮุยวันเนี่ย
อืม
ที่เป็น เป็นเป้าหมายที่อเมริกากำหนด
ที่แบ็คลิสต์ไว้อยู่
อเมริกา
ฟอกเงิน
นี่นะ
เล่นงาน
ฟอกเงิน
อ่า
เป็นแบล็คลิสต์ของอเมริกาเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยก็ ผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
ก็คนจีน
อืม ครับ
คนนี้ก็รับฟอกเงินทุกอย่าง
อืม
แล้วก็มีหลานชายเขา
อืม
ไอ้ฮุนโต
ครับ
อ่า
เป็นผู้ถือหุ้นด้วย
คือหลานชายฮุนเซน
ฮุนโต
หลานชาย
แล้วยัง
ชื่อฮุนโต
ฮุนเซนนับถึง
อ่า
เนี่ยตึก 25ชั้นนี่ใช่ไหม
ตึก 25 ชั้น
นี่ตั้งแต่เกิดเหตุจนปัจจุบันที่คลิป หลุดออกมาปล่อยคลิปออกมาและเป็นกับดักให้ท่านนายกแพทองธารต้องพักการทำหน้าที่เนี่ย ท่านเคยคุยกับฮุนเซนไหม
ไม่รู้จะคุยทำไม
ครับ
ไม่คุยเลยว่าทำไมมันต้องทำแบบนี้
ไม่รู้จะคุยทำไมผมส่งข้อความไปอันเดียว
อ๋อส่งข้อความ
บอกว่าเอ๊ะสิ่งที่ยูทำอย่างเงี้ย มันเสียหายทั้งยูทั้งไอนะ
เขาตอบไหม
ผมแค่นี้แล้วไม่ตอบ
และไม่ตอบอีกเลย
แค่นั้น
ท่านประเมินไหมว่าผลจากคลิปวันนั้นแล้วนำมาสู่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานและเกิดปัญหาด้านชายแดนในปัจจุบันเนี่ย จนเป็นภัยคุกคามอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันจะบานปลาย ท่านประเมินไหม
ผมไม่ได้เคยคิดว่าเรื่องนี้จะบานปลายจริงๆแล้วเอาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังยังไม่จบ
ครับ อืม ครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยที่ผมโทรไปโวยวาย เขาถามมากลับมาว่า จะให้เขาทำไง
อืม
ผมบอกว่าก็ต้องถอนกำลัง
ครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาจะ อนุญาตให้ทหารที่ชายแดนพูดคุยกับทหารฝั่งไทย
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็จะนำไปสู่JBC
ครับ
อ่า
นะฮะก็
ใช้เวที JBC คุย
แล้ววันนั้น10วัน 14ก็มี JBC
14 14ฮะ
อ่า
อ่า
แล้วก็วันอาทิตย์นั้นเขาก็สอนถอนทหารออกมา
อืม
นะครับ จากการวันนั้นแต่บังเอิญว่า ทหารเนี่ย ก็เขามีโปรแกรมของเขาไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่า
อืม
ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือจะปิดด่าน
อ่า
อืม
พอเขาถอนทหารวันอาทิตย์
ครับ
วันจันทร์ automatic มันก็ปิดด่าน
ปิด ครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาโกรธหาว่าเขาถอนทหารแล้วเราปิดด่าน
อืม
ไม่รักษาสัญญา
ไม่รักษาสัญญา
จากคำแปลที่พี่วดแปล
แล้ว
อืม
อิงเขาโพสต์คำว่า วิธีทำอย่างเงี้ยมันไม่ professional พูดก่อนที่จะปล่อยเทปก็โกรธสองอย่าง
ครับ อืม
โกรธเรื่องคำว่าไม่
อ๋อ
professional
กับโกรธเรื่องของปิดด่าน
กับโกรธเรื่องเป็นทหารแต่สำคัญจำไว้นะวันนี้นี่เรากับกัมพูชา
ครับ
ไม่อยู่ในสถานะประกาศกับสงครามต่อกันนะ
เพราะ
ทำไมฮะ
เพราะมันเปล่ายังไม่ได้ประกาศสงคราม
ใช่
ยัง
ถูกไหมตามกฎหมาย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
มันเป็นแค่การความขัดแย้งชายแดน
อืม
อ๋อ
ปัญหายังไม่ลุกลามบานปลายจนเป็นภัยคุกคามด้านทำสงครามต่อกัน
ถูกต้องถูกต้องเรา ยังไม่ได้เป็นประกาศสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างยังอยู่ที่การสามารถพูดคุยกันแบบสันติได้อยู่
คุยกันได้ เพราะฉะนั้นทางออกเพื่อที่จะไม่ไปสู่บานปลายถึงขั้นประกาศสงครามเนี่ยควรมีเวทีหรือว่าการเจรจาหรือว่ามีฟอรัมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ มันมี JBC แล้วก็ RBC GBC
แต่เขาไม่รับ
ไม่รับก็ช่วยไม่ได้
เขาก็ยื่นศาลโลก
ก็ไม่เป็นไร
เจรจายากแล้วนะเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากออกหมายจับก๊กอานเนี่ย
นี่
ฮุนเซนโพสต์เลยบอกว่าประเทศไทยทำหินใส่ตัวเอง คนที่สนิทกับฮุนเซนมากฮุนเซนพูดเองนะ
อ่า
ไม่ใช่ก๊กอานนะเป็นทักษิณชินวัตร
ใช่ สนิทมากเลยจริงๆผมสนิทจริงๆผมก็คิดไม่ถึงว่าคนสนิทกันขนาดนั้นเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่า
แต่แน่นอนเมื่อถึงเวลาเรื่องของประเทศมาผมถือเรื่องประเทศใหญ่
เพราะนั้นถ้า
ก็ต้องดูตอนปฏิบัติการโปรเจกต์ตรงจะรู้ว่าผมเป็นคนอย่างเงี้ย
เพราะนั้นถ้าดูฟังถ้า
ตอนนี้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันเนี่ยยังเป็นเพื่อนกันอีกไหม
เพื่อนก็เพื่อน
จบแล้ว
ประเทศก็ประเทศ วันนี้เหรอ
ยังเป็นเพื่อนกันอีกไหม
สงสัย ต่างคนต่างลืมชื่อกันไปแล้ว
ต้องจบไปแล้ว
ต่างลืมชื่อแล้ว
ต้อง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์